สวัสดีค่ะ พบกับแม่ตุ้มพาทำ channel นะคะ มาแล้วค่ะ เรือลากจูงห้าหัวเรือลากนะคะ ขบวนชุดนี้ โอ้มีแกว่งเล็กน้อยนะคะ ยังไม่ทันถึงแยกน้ำมนต์เลย มีแกว่งเล็กน้อย เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆ พี่ๆน้องๆที่มีอาชีพขนส่งสินค้าทางน้ำนะคะ ช่วงนี้หน้าน้ำ น้ำไหลแหลก น้ำไหลหลาก น้ำไหลแรงค่ะ น้ำป่าไหลหลากจากทางเหนือนะคะ ฝนตกทั่วทุกจังหวัดเลย โอ้ เรือลำนั้นแปลกกว่าเพื่อนนะคะ ลำดำ <laughs> มีหน่อออกมาด้วย เอายางรถยนต์ไปติดด้วยเนาะ เบื้องหน้าแยกน้ำวนนะคะ หน้าวัดพนัญเชิง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โอ้ ดูพี่ๆน้องๆดูน้ำมาเป็นลูกแบบนี้นะคะ เห็นไหมเห็นน้ำไหมคะพี่ๆน้อง ถ้าลูกน้ำแบบนี้ปะทะเรือก็บังคับยากนะคะ เรือเริ่มเลี้ยวแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆที่มีอาชีพขนส่งสินค้าทางเรือนะคะ โอ้ยน้ำวนพอดีเลย เลี้ยวแล้วนะคะ เลี้ยวแล้ว โอ้ มีแกว่งนะคะ มีแกว่ง เสียงระทึกมากเลยค่ะพี่พี่น้อง โอ้ โอ้ลำที่สามอยู่กลางแยกน้ำวนนะคะ เรือส่งท้ายก็ดันค่ะ ดันติดเลยนะคะ โอ้ เยี่ยม เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆที่มีอาชีพขนส่งสินค้าทางน้ำนะคะ ช่วงนี้ก็จะยากลำบาก ต้องใช้ทักษะแล้วก็ฝีมือบังคับเรือด้วยนะคะ รู้ทิศทางน้ำ รู้จังหวะน้ำขึ้นน้ำลงโอ้ยอีกหลายอย่าง เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเยอะแยะมากมาย เยี่ยมค่ะเยี่ยมขบวนนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ตอนนี้ก็พ้นแยกน้ำวนแล้ว โอ้พี่เพียงน้องน้ำแบบนี้ค่ะ น้ำวนมาเป็นลูกแบบนี้นะคะ เอาอยู่ไหมเอาอยู่ไหมจะรอดไหม โอ้ ไปโน่นแล้วค่ะเรือ ขบวนเรือชุดนี้ยังไปเลี้ยวโค้งหักศอกหน้าวัดพนัญเชิงอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็จะไปเจอตอม่อสะพานปีดีถึงสามตอม่ออีกหนึ่งรอบ แล้วก็ไปแยกนางคำ แยกนางคำแยกที่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ธรรมดานะคะ แยกนางคำที่ไม่ใช่ธรรมดาเพราะไม่เกิดอุบัติเหตุมาสองรอบติดๆกันแล้วนะอาทิตย์ละหนึ่งรอบนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องที่มีอาชีพขนส่งสินค้าทางน้ำกันนะคะ Mae TumพาทำChannel ขอขอบคุณพี่ๆน้องทุกท่านนะคะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ แยกน้ำวน หน้าวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ นี่ เนี่ยค่ะ แยกน้ำวน น้ำวนค่ะ แม่น้ำป่าสักกับแม่น้ำเจ้าพระยาประจบกันจุดนี้นะคะ จะไม่เกิดน้ำวน ขอบคุณมากๆนะคะ โอ้ ไม่รอด ไม่รอด ว่ายน้ำเป็นก็จะไม่รอดนะคะ